สวัสดีพี่น้อง มามามาทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาไหว้ พระธาตุเนาะแม่นบ่พ่อ
เจดีย์
เป็นเจดีย์แม่นบ่
นิโรธเจดีย์
อ๋อมาพี่น้องมา ไหว้เจดีย์นะครับที่ วัดป่าแสงอรุณนะทำบุญนำกันพี่น้อง สาธุสาธุ คนเข้ามาหลายบ่พ่อ
มาเรื่อยๆ
อ๋อนี่นะครับ ทางเข้านะเพื่อนๆนะ ทางเข้าได้พี่น้องเด้อไปห้าเข้าไปกรุณาถอดรองเท้าด้วย ถอดเกิบพี่น้อง นี่ไปลัดไปเลยอันนี้นะวิถี รีบสร้างบุญกุศลเถิดโยมเพิ่นบอก นี่ตายเนาะตายกับมาเผาสินะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปู่นะครับ นี่เนาะ นี่พี่น้อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับผม อันนี้เพิ่นเพิ่งเปิดนะครับมันเพิ่นเพิ่นเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่พี่น้อง เพิ่นขึ้นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ ที่วัดป่าแสงอรุณอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆนี่สถานที่บันเทิงเพื่อนๆดูสนุกสนานบันเทิงใจเมื่ออยู่ในวัยมีกำลังเนาะ นะครับ มา ไปเข้ามาข้างในกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเดิน เดินเข้าไปข้างในเนาะ มาพี่น้องเด้อมานำกันมาไหว้พระนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือทางเข้านะเพื่อนๆคือทางเข้าเนาะ เดี๋ยวให้ดูทางเข้าเพื่อนๆนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ งดงาม เพื่อนๆเห็นแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะเด้อพี่น้องเด้อ ขอแต่สิ่งดีๆนะครับ ทางเข้านะครับผม เป็นนิโรธเจดีย์ศรีอีสานนะครับเพื่อนๆนิโรธเจดีย์ศรีอีสานนะครับผม โอ้ย มาแล้วคนคิงลูกหยาบหยาบอยู่พี่น้องเข้ามาแล้ว อืมเพิ่นมีอันนี้เนาะเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะเพื่อนๆนะ อืมอันนี้เพื่อนๆอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะเพื่อนๆนะ อ่าตั้งจิตอธิษฐานเอานะเพื่อนๆนะตั้งจิตอธิษฐานขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่เทศเทศ เทศรังสีนะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงปู่เทศนะเพื่อนๆนะ นะครับผม และฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่านเจ้าคุณนะครับ พระธรรมดิโรกสมานสุเมโทนะครับ เจ้าอาวาสที่วัดป่าแสงอรุณนี้นะครับเพื่อนๆ ขอพรจากท่านได้นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากท่านนะครับ ข้างในเนาะ นี่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวพาเดินดูรอบบริเวณรอบๆนะเพื่อนๆนะ บริเวณรอบๆนะครับ จะเป็นหน้าคู่นะเพื่อนๆนะ นี่นะครับ สวยงามมากเพื่อนๆ สวยงดงามมากนะครับผม นี่ อันนี้จะเป็น ประธานสงฆ์ด้านขวานะครับ สาธุสาธุ อันนี้หลวงพ่อเสานะครับ อันนี้หลวงพ่อเสานะเพื่อนๆนะ หลวงพ่อเสานะครับ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ บริเวณนะครับ บริเวณเจดีย์นะครับ อันนี้หลวงปู่คำดีนะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงปู่คำดีนะครับเพื่อนๆ หลวงปู่คำดีประภาโสนะครับ จะพาเดินดูเดินชมนะครับ บริเวณวัดนะครับ บริเวณเจดีย์ภายในวัดป่าแสงอรุณนะเพื่อนๆนะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ของเราเองนะครับ หลวงปู่มหาศรีทนกาญจโนนะครับผม ท่านก็จะประจำที่วัด วัดบ้านพระคือนะครับผม สาธุ อันนี้หลวงปู่ศรีทนมหากาญจโนนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้หลวงปู่เป็นหลวงปู่มหาโสนะครับ มหาโสกัสสโปนะครับ หลวงปู่มหาโสกัสสโปนะครับ เจ้าค่ะ ขอพรเอานะครับเพื่อนๆนะ สาธุสาธุ ขอพรเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ผางนะเพื่อนๆนะ อันนี้หลวงปู่ผางจิตตคุต ตะโกตะโตนะครับผม ถ้าอ่านผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุ ท่านมรณภาพตอนอายุแปดสิบสองใช่ไหม สาธุ แปดสิบสามท่านมรณภาพนะเจ้าค่ะ สาธุเด้อหลวงปู่ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ศรีมหา วีโรนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะเพื่อนๆนะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ ท่านมรณภาพตอนอายุ เก้าสิบห้า ปีนะครับ หรือ หกสิบหก พรรษานะเพื่อนๆนะ ป้าดเพิ่นอายุยืนอีหลี หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะจ๊ะ สาธุสาธุ ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงตามหาบัวนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นหลวงตามหาบัวนะครับ อันนี้ท่านอายุ เก้าสิบสี่ ปี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก พรรษาเพื่อนๆ ขอตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับ ขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม ขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ เข้ามา อ๋อ เจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุล พร้อมครอบครัวสร้างถวายนะครับ ก็วันนั้นวันที่เปิดนะครับ ท่านเจ้าสัวก็มานะครับผมเพื่อนๆ สาธุ อันนี้ท่านเจ้าสัวนะคะ เจ้า ท่านเจ้าสัวบุญชัยนะคะ สร้างถวาย อันนี้หลวงปู่มั่นภูริตโตนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่มั่นนะเพื่อนๆนะ อันนี้คุณวิจิตร คุณอุษา หงการจนกุล พร้อมครอบครัวสร้างถวายนะครับผม สาธุ สาธุ ขอให้เพื่อนๆขอพรเอานะครับผม ท่านอ่า มรณภาพตอน แปดสิบ แปดสิบ ปี ห้าสิบหก พรรษานะครับผม สาธุ สาธุ ก็ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ โอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาได้ฝนดินแล้ว ฝน เอาเก็บออกไปข้างนอกสิพ่อ
ครับ
อืม
ผมผมเป็นบ่มีคนบ้าน
อ๋อครับ
ทางนี้คนมาอยู่
ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีพระ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะเพื่อนๆนะ นู่น อันนั้นจะเป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ เป็นอุโบสถนะครับผม สวยงาม ข้างในยิ่งสวยนะเพื่อนๆนะ ในในยิ่งสวย พี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก็นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากช่อง อ่า พรประคือชาแนลในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ